ผมยอมแพ้ครับ คือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆพี่ดูดิครับผมพูดความจริงก็ยัง มันก็ยังเป็นแบบนี้เลยผมไม่กล้าพูดแหละผมพูดความจริงก็หมอบ ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆผมอยากช่วย มันก็เลวอยู่ดี ผมจะพยายามรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดคำว่าเต็มที่ที่สุด อธิบายให้เขาเข้าใจ ง่ายๆก็คือว่า ก็จนกว่า ผมจะเหลือ ไม่มีอะไรเหลือครับ หรือจนกว่าผมจะตายครับ มันไม่ได้เตรียมตัว หรืออะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่าวันนี้ แม้กระทั่งการที่ผมมานั่งในรายการนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็
จริงๆไม่ได้อยากมา
ไม่ได้เตรียมตัวครับไม่ได้เตรียมตัว เตรียมที่จะ ทำทุกอย่างนะครับที่จะให้ทุกคนได้ บรรเทาความเสียหายจนเขารู้สึกว่า มันยุติธรรมสำหรับเขาแล้วก็ ยุติธรรมสำหรับกลุ่มคนทุกคนในนี้ด้วย ต้องยืนยันตรงนี้ก่อนว่าผมจะช่วยจนกว่าบาทสุดท้ายครับถ้าหมดบาทสุดท้ายผมยังเหลือชีวิตอยู่ ให้ผมไปทำงานอะไรแล้วหามาช่วยผมก็จะช่วยครับ
คือคุณพอสิ่งที่ผมถามคุณไปแล้วคุณตอบมาแบบนี้เหมือนคุณยอมแพ้แล้วนะ
ครับพี่ ผมยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนมารายการพี่แล้วครับ
เฮ้ย
ผมยอมแพ้มานานแล้วครับผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่ด้วยซ้ำพี่ ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าชีวิตผมสู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ ผมยอมแพ้ครับ ผมยอมแล้วครับ คือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆพี่หนุ่มสอนผมก่อนเข้ารายการว่าพอพูดแต่ความจริงนะ พี่ดูดิครับผมพูดความจริงก็ยัง มันก็ยังเป็นแบบนี้เลย ผมไม่กล้าพูดแหละ ผมพูดความจริงก็หมอบ ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆผมอยากช่วย มันก็เลวอยู่ดี